ให้โตก่อน
อาการแอร์ไม่สู้แดดนะครับ ตัวนี้นะครับ เท่าที่เปิดดูแล้วนะ มันน่าจะ นี่นะครับ มันน่าจะเป็น ฝุ่นเล็กๆตันอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ เหมือนล้างแล้วอาจไม่สะอาดนะครับ ก็เลยทำให้มันการแลกเปลี่ยน ไม่ดีนะครับ ทำให้เวลาแดดร้อนๆนะ ไม่สู้แดดนะครับนี่ลูกค้าบอกนะครับ แอร์ไม่สู้แดดนะ ตัวนี้เป็น รุ่นนี้นะครับ LG Dual Inverter นะครับ นี่ช่างกรเคยถ่ายลงไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ มีเพื่อนช่างนะครับ หรือลูกค้าไม่แน่ใจนะครับ คอมเมนต์มาใน FC นะครับว่าให้ ประกอบช้าๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ช่างกรได้มาล้างพอดีนะครับ เดี๋ยวยังไงอาจจะ ได้ถ่ายตอนประกอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาการแอร์ไม่สู้แดดนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าบอกไม่สู้แดดนะครับ แดดร้อนๆไม่เย็นนะ ไม่ค่อยเย็น หลังจากฉีดล้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับที่ว่ามันตันๆนะ หายไปแล้วนะครับ ใสๆเลยนะครับ อัดเข้าอัดออก 2-3 รอบนะครับ มานี่นะครับ มานี่นะครับ ชมแนวทางประกอบนะครับ อันดับแรกนะใส่โบก่อนเลยนะครับ ช้าๆชัดๆเลยนะ ง้างออกมาแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ FC ขอมานะครับ จัดให้เลยนะครับ ก็ยัดให้เข้ารูนะครับ มือดันช่วยนิดนึง มือขวาดันช่วยนิดนึง เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่โบ ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัว รองนะ ตัวรองเข้าไป นี่นะครับ ใส่แล้วมันก็จะ ตรงล็อกของมันพอดีนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะ เราจะมีน็อต2ตัวยึดอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวอันนี้เข้าไปก่อน ดันนี้เข้าไปนะครับ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ต้อง เข้ามันจะพอดีนะครับ แล้ว ยึดน็อตนะครับ มาซองมาอีก โอเค หมุนเอาไขควงหมุนให้มันตรงเหลี่ยมนะครับ ให้น็อตตรงเหลี่ยมนะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ ตรงเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็ขันนะ ขยับให้พอดีแล้วก็ขันนะครับ ขันให้ตรงเหลี่ยมนะครับ ตรงเหลี่ยมที่บากไว้นะ ดูระยะให้พอดีก็ขันนะครับ นี่นะครับ หมุนดูคล่องตัวนะครับ แล้วใส่ตัวบังคับทิศทางลมนี่นะครับ จะมีร่องอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีร่องตรงนี้ใส่ร่องนี้ด้วย แล้วก็มีอยู่4จุดนะครับ จุดล็อกมัน แล้วก็นี่ใส่ให้เข้าร่องไปก่อนนะครับ นะ เข้าร่องนี้ก่อนนะ แล้วก็กดลง ล็อกมันนะครับ นี่นะมันจะมีล็อกอยู่นี้นะ นะครับ กดลงล็อกมันนะ อย่างนี้นะปึ๊บ กดลงนี้นะแล้วก็กด ลง นี่นะครับ แค่นี้เองนะ มันจะมีล็อกอยู่1 1 2 3 4 จุดนะ แล้วก็มีตรงนี้นะ ตัวหน้านี้มันเอาไว้สไลด์นะครับ จะมีร่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะ จุดล็อกตรงนี้ตัวหนึ่ง สไลด์ เสร็จแล้วก็ ใส่ถาดน้ำทิ้งนะครับ ก็ยัดเข้ารูไปก่อนเลย ยัดเข้าท่อไปก่อนนะ เสียบเข้าลึกๆนะครับ ตรงนี้หนืดมากเลย มากนะครับ มีร่องมันอยู่นะครับ ยัดให้ลงร่องนะ จะมีร่องพอดีนะ ช่องของมันนะครับ ดันเข้าไปนะครับ เข้าไปนะปึ๊กกักเข้ารูไอ้น็อตต้องตรงรูนะครับ ถ้าเข้าที่นะ น็อตมันจะตรงรูเลยนะ น็อตมี2ตัวนะครับ น็อต2ตัวนี้นะ รุ่นนี้เป็น LG นี่ส่วนใหญ่จะมีถาดล็อก เอ้ย มีน็อตล็อกถาดด้วยนะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ LG นะ แต่ถ้าเป็นพวกมิตซูพวกรุ่นอื่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ LG นี่จะมีทุกรุ่นนะ ตัวน็อตล็อกถาดนะครับ ส่วนใหญ่จะมี2ตัวฝั่งนี้กับ ด้านนี้ จะจุดคล้ายๆกันนะครับ จุดล็อก2ตัวฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันเข้าที่จุดล็อกน็อตมันต้องพอดีนะครับ ก็เสียบ มอเตอร์บานสวิงนะครับ จะมีซ็อกเก็ตของมันอยู่นะ ก็ ตัวนี้แผงรับสัญญาณ นี่มีร่องมันอยู่ในนี้นะ มีน็อตฝั่งนี้ อ๋อ ยึดน็อตตัวนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ด้วยนะ มีน็อตอยู่3ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับช่างกรก็ลืมบ่อยเหมือนกัน ลืมแล้วก็ต้องถอดมาใส่ใหม่นะ ฝาครอบนะครับ จะมีเงี้ยงล็อกมันอยู่ข้างบนนะ ต้องดันให้มันเข้าร่องนี้นะ นี่นะครับ จะมีร่องอยู่อย่างนี้นะ ดันให้มันเข้าร่องนะครับ นี่นะแค่นี้เอง นี่ครับ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะมันจะมีร่องอยู่นี่นะครับ ร่องอยู่นี่นะ เอาให้เข้าร่องนะ เอาไอ้ตัวนี้เข้าร่องนั่นเลยครับ ดันเข้าร่อง มันมี3ตัวเลยนะ3เงี้ยงนะ1 2 3นี่นะครับ เข้าร่องเสร็จแล้วก็ดันเข้าเลย กดเข้าไปเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง แล้วฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์จะอยู่ด้านบนนะฟิลเตอร์รุ่นนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ มี ดันเข้าไปเลยนะครับไม่มีอะไรยากนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ มันแค่มีเงี้ยงอยู่นิดเดียวนะครับแล้วก็กดค่อยมันเข้าล็อก มีเงี้ยงอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ เงี้ยงอยู่ตรงนี้นะ กับตรงนี้นะก็ดันกดเข้าไป แค่นี้เองแล้วก็กดด้านนี้ลงให้มันลงล็อก แค่นี้นะครับรุ่นนี้นะครับ Dual Inverter นะ ตัวนี้มัน 9,000 BTU นะครับ 9,200 BTU นะ เป็น 9,000 นั่นแหละครับ รับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีนะครับ LG Dual Inverter มา test กันนะครับ on เบรกเกอร์พักหนึ่งนะครับ พักหนึ่งให้ตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมานะครับ เปิดนะครับ เดี๋ยวช่างกรต้องเช็คน้ำยาให้ลูกค้าอีกทีนะครับ เพราะว่าแจ้งว่าไม่ค่อยสู้แดดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็แห้งนะครับ ปูนตรงนี้เดี๋ยวเช็ดไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็แห้งไม่ต้องซีเรียสนะครับรอยน้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวก็แห้งนะครับ ยังฉ่ำเดี๋ยวเช็คน้ำยาดูอีกทีนะว่าปกติไหม ช่างกรคิดว่าน่าจะปกตินะครับ เพราะว่าน่าจะตันใน ฝุ่นตันด้านในแล้ว อาจจะไม่ได้ถอดโบล้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลูกค้าบอกล้างไปไม่นานเท่าไหร่ อันนี้นี่นะครับ น้ำแอร์กัดนะช่างกรเลยไปเก็บเศษหลังท่อหลังรถนะครับมาต่อให้ลูกค้านิดนึง ต่อคนนี้นิดนึงนะครับ หาได้แค่นี้นะครับ หลังจากเปิด test ทำงานมาได้สัก5 นาทีนะครับ กระแสได้ 2.9 นะ แรงดันประมาณ 150 นะครับ 150 160 155 ประมาณนี้นะ น่าจะยังไม่อัดรอบสุดนะครับ อัดรอบสุดมัน 4.4 แอมป์นะ ตรงนี้นะ 9,000 BTU นะ 9,200 BTU เดี๋ยวดูว่ามันถ้ามันอัดรอบสุดอะ แรงดันมันจะประมาณไหน ดูแล้วก็น่าจะปกตินะครับ ประมาณนี้ 3 แอมป์ เดี๋ยวถ้าอัดรอบสุดแล้วเหลือ100เดียวเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ อาจจะต้องได้เติมเพิ่ม R32 นะครับตัวนี้ ยาตัวใหม่เลยนะ ตัวใหม่ เดี๋ยวถ้าอัดรอบสุดดูอีกทีนะครับ ถ้าน้ำยาไม่ถึงนะเราอาจจะเติมให้อีกนะครับลองเติม ส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยสู้แดดอาจจะเป็นเพราะว่านี่นะครับ เป็นห้องเป็นบานเกล็ดกระจกอย่างนี้นะ2 บานเลยนะ ห้องใหญ่พอสมควรนะครับแอร์ 9,000 เนี่ย แอร์ 9,000 แต่ห้องใหญ่นะดูนะครับ เป็นกระจก ใหญ่นะครับถือว่าใหญ่นะห้องอาจจะห้องแอร์อาจจะเล็กกว่าห้องนะครับ มีส่วนนะครับทำให้มันไม่ฉ่ำนะครับแอร์ไม่ฉ่ำเวลาแดดจัดๆแล้วไม่เย็น มีส่วนนะครับ ห้องมันจะใหญ่เกินนะครับ แต่ถ้าน้ำยาอะไรปกติก็ น่าจะเกี่ยวกับ
เออเดี๋ยวค่อยไปดู YouTube เอา
ช่างกรรอดูมา10 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่อัดรอบนะครับ อัดอยู่ประมาณนี้นะ 3 แอมป์
อะไร
3 แอมป์แล้วก็ pressure ประมาณ 160 ประมาณเดิมนี่นะ น่าจะต้องนานกว่านี้นะ แต่คิดว่าน่าจะยังอัดไม่สุดนะครับ
160
เพราะว่าเซตไว้ 20 องศา มันน่าจะ อัดไปเยอะกว่านี้นะ
120 องศา
เพราะว่ากระแสมัน 4.4 แอมป์นะครับ อันนี้มันแค่ 3 แอมป์เองนะ แต่ช่างกร test ไอใหม่ก็จะประมาณนี้นะ แต่ไม่ได้ test นานเหมือนกัน ไม่ได้รอดูว่ามันช่วงมันอัดสุดประมาณไหนนะ แต่ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ก็น่าจะปกติแล้ว ล้างดีๆแล้วก็โอเคนะครับ เย็นฉ่ำนะครับข้างใน ประมาณนี้นะครับ